สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม คำถามกวนทีน ว่าไงวัยรุ่น พร้อมสนุกหรือยัง โอ้ พร้อมแล้วแหละ ไอ้โอเค มา เรามาทำกันดีกว่า เอาเป็นหมวดทั่วไปแล้วกัน อาชีพอะไรใช้มือบ่อยที่สุด ผมว่าน่าจะเป็น ตำรวจ นั่นไง โอเค ช่างมันเถอะ ผักอะไรชอบความรุนแรง ผักตบชวา เพราะมันตบครับ นั่นไง แกงอะไรตกใจหมดเลย โอ้แกงโห ภาคไหนมีนาเยอะที่สุด ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก อย่าบอกนะภาคตะวันออก เพราะมันออกเยอะ เอาไม่ใช่ เหนือล้านนา โอเค เอาใหม่ ในลูกโป่งมีอากาศในห่วงยางมีอะไร ถ้ามีคนว่ายน้ำนะ นั่นไง รองเท้าอะไรใส่แล้วไม่กัด รองเท้าแตะ นั่นไง ไวน์อะไรกินแล้วไม่เมา ไวตามิว ตำอะไรผ่านไปแล้ว ตำนาน ทำไมงานรับปริญญาถึงเสียงดังมาก พอมีชุดครุย นั่นไง พริกพันธุ์อะไรเล็กที่สุด พริกขี้หนู พริกป่น อ๋อ ไอ้เหี้ย กูลืมไปนี่เกมคำถามกวนตีน สีอะไรน้ำหนักเบา สีลำ สำลี อาหารชนิดไหนมีกลิ่นคาว ก็ต้องปลาดิบปะวะ อ๋อ เข้าใจละ มา ไม่ได้เล่นนาน อะไรเอ่ย ยิ่งใหญ่ ยิ่งขนเยอะ รถบรรทุก รูอะไรกินได้ รูเข็ม สิ่งที่ชอบทำลายความฝันของมนุษย์คืออะไร นาฬิกาปลุก นั่นไง เกาะอะไรยาวที่สุด เกาะกลางถนน อะไรเอ่ยเหมือนแม่มากที่สุด มันดา ก็มารดาปะ นั่นไง ในลูกโป่งอ๋ออันนี้มีแล้ว ผักอะไรชอบลังเลก่อนโทร ผัก ผักโขมอบชีสประกาศ อย่าบอกนะ ประกาศอะ อ๋อ มัน tomato โอเค มา ภาษาอังกฤษอักษรใดมีปัญหามากสุด ชิบหายละ ตลก ข้ามมา ถ้าจะจุดทั้งธูปและเทียน แต่มีไม้ขีดก้านเดียว ควรจุดอะไรก่อน จุดพร้อมกัน จุดไม้ขีด โอเค โอเค อะไร เอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งขนเยอะ โอเค ตำแหน่งออกยามีหน้าที่เหมือนอะไร ออกยา เงินประเทศอะไร อะลุ่มอล่วยที่สุด อังกฤษปะวะ มันแปลกๆสุด จีน อ๋อ ไอ เอ้ย ชาอะไรหายงง ชาเลย ตออะไรอยู่ในบ้านคน ตำตอ ตอไม้ ตอเต่า ตอลาตัด ตอลาตัด โอ้ย ผลไม้อะไรมองไม่เห็นไม่ค่อยชัด ลำไย ลางสาด อะไรคือลางสาดวะ รู้จัก ลางสาดเหรอ โอ้โห อาหารชนิดไหนมีกลิ่นคาว อะไรเอ่ย ยิ่งตัดยิ่งยาว ถนนเหรอ <laughs> โอ้ ต้อมมีพ่อเป็นคนพะเยา มีแม่เป็นคนเลย เอกเกิดที่ไหน โรงพยาบาล รถสีแดงกับรถสีเหลืองชนกันจะเป็นอะไร ก็สีถลอกว่ะ ไม่ได้แดกกูหรอก เด็กเรียบร้อยไปเที่ยวที่ไหนแล้วนิสัยจะเปลี่ยนไป นิสัย เซ็นทรัลเหรอ อ้าว ทำไมดูหนังจีนแล้วลุกไม่ขึ้น โอ้ยอันนี้ง่าย เพราะมีแม่ทัพ โอ้ เออมีกี่ตัว สามปะ อ้าว จรวดอะไรยิงไปหาไม่เจอ มิสไซล์คาถาอะไรประหยัดค่าโทรศัพท์ พุทโธธัมโม ยุบหนอ อะไรคือยุบหนออ๋อไม่ใช่พุทโธ โอเค 11 คะแนนก็ยังดี ไว้เจอกันใหม่ คำถามกวนจีน